จ้า เงินรางวัลของคนขยันคนละ 2,000 บาท
บอสครับ มันไม่เหมาะสมหรอมั้งครับ ทำไมติกับพาวถึงได้เท่ากัน
เมื่อกี้คุณทำแบบนั้นมันหมายความว่ายังไง คุณเป็นถึงพนักงานเก่า คุณไปทำแบบนั้นกับเด็กใหม่ได้ยังไง คุณพาว ฉันมีงานอีกชิ้นหนึ่งให้คุณทำนะ ช่วยจัดการที
ได้เลยค่ะบอส เดี๋ยวพอจัดการให้
งานนี้เป็นงานด่วนมากเลยนะ เออ คุณตี เดี๋ยวงานเนี้ย คุณตีเป็นผู้ช่วยให้คุณพาวนะ
ได้เลยครับบอส
ถ้างานนี้เสร็จเรียบร้อย ฉันมีรางวัลพิเศษให้
จริงเหรอครับบอส
จริงสิ คุณพาว ฝากด้วยนะ
ค่ะ
สวัสดีจ้าทุกคน
สวัสดีค่ะบอส
สวัสดีครับบอส
ฉันมีรางวัลให้พวกคุณสองคนนะ คนละ 2,000 บาทจ้ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับบอส
ขอบคุณค่ะบอส
แล้วก็วันนี้ฉันมีงานให้คุณตีทำนะ งานด่วนเหมือนเดิม แต่ว่ารอบเนี้ย คุณพาวต้องเป็นผู้ช่วยคุณตีนะ
ได้เลยครับบอส
อ่ะ ฉันไม่กลัวละ ทำงานต่อเถอะ
มีงานแบบนี้เยอะๆก็ดีสิเนาะ จะได้มีเงินเก็บไปเยอะ
ใช่ใช่หนูก็อยากทำงานแบบนี้เยอะๆเหมือนกัน จะได้โอนเงินให้พ่อกับแม่ใช้เยอะๆ พ่อกับแม่จะได้ไม่ลำบากอีก
อืมอืมไปรีบทำงานต่อกันเถอะ พาว ไป
พี่ตีคะเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอเค ขอบใจมาก
มีอะไรให้ทำอีกไหมคะ
อ่ะ เดี๋ยวไปส่งเอกสารให้พี่หน่อย หนวด
โอเคได้ได้เลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณนะ ไปนั่งที่ไป
ค่ะ
นี่จ้า เงินรางวัลของคนขยันคนละ 2,000 บาท
ขอบคุณค่ะบอส
บอสครับ มันไม่เหมาะสมหรอมั้งครับ ทำไมตีกับพาวถึงได้เท่ากัน
เอ้าทำงานด้วยกันก็ต้องแบ่งเงินเท่ากันสิ มันไม่เหมาะสมยังไงไหนคุณอธิบายมาสิ
ก็งานเนี้ย ตีเป็นคนทำเองทั้งหมด พาวก็แค่ผู้ช่วย ไม่เห็นทำอะไรเลย แค่เดินเอกสาร แค่ถ่ายเอกสารแค่นั้นเองอะครับ ทำไมตีกับพาวถึงได้เท่ากัน แบบเนี้ยมันไม่ยุติธรรมเลยนะครับ
งั้นคุณลองพูดมาสิว่าคุณจะเอายังไง
บอสต้องให้ตีเยอะกว่าพาว
บอสคะ คุณติเขาทำงานหนักกว่าฉัน ทำงานเยอะกว่าฉัน บอสแบ่งให้เขาเยอะหน่อยก็ได้ค่ะ
พอเถอะคุณไม่ต้องพูดละ จะแบ่งยังไงฉันรู้ดี แบ่งตามนี้แหละ ฉันตัดสินใจละ
แต่บอสครับ
คุณตี ทำไมเดี๋ยวนี้คุณกลายเป็นคนใจแคบแบบนี้เนี่ย คนเราทำงานเป็นทีมก็ต้องแบ่งเงินกันเป็นทีมสิ แต่ก่อนเขาเป็นคนทำงาน คุณเป็นผู้ช่วยเขา เขาก็ยังแบ่งเงินให้คุณเท่ากันนี่ คุณพูดมาเลย เงินเนี้ยคุณจะเอาไหม ไม่เอาใช่ไหม อ่ะ คุณพาว คุณเอาเงินนี้ไปให้หมดเลย
บอสคะนี่
ฉันบอกว่าให้รับไว้ก็รับไว้สิ พูดมากอยู่ได้ คุณตี คุณทำพฤติกรรมแบบเนี้ย ใครจะอยากร่วมงานกับคุณ เดี๋ยวคุณไปพบฉันที่ห้องทำงานด้วยนะ
บอสคะเงินนี่
คุณตี เมื่อกี้คุณทำแบบนั้นมันหมายความว่ายังไง คุณเป็นถึงพนักงานเก่า คุณไปทำแบบนั้นกับเด็กใหม่ได้ยังไง
บอสครับ บอสอย่าเพิ่งโมโหไปเลยนะครับ เมื่อกี้ตีตั้งใจให้เป็นแบบนั้นเอง พาวเขาอะฐานะทางบ้านลำบาก ก็เลยต้องออกมาทำงานเลี้ยงดูพ่อแม่ และส่งน้องๆเรียนหนังสืออีก ตีสงสารก็เลยต้องทำแบบนี้แหละครับ เพราะถ้ารู้ว่านิสัยของพาวเขาคงไม่รับไว้แน่ๆ เพราะเขาอะรักเกียรติรักศักดิ์ศรีของเขามาก เพราะฉะนั้นตีเลยต้องสร้างเรื่องแบบนี้ขึ้นมา อีกอย่างตีรู้จักบอสดี สุดท้ายบอสต้องเอาเงินทั้งหมดนั่นให้พาวเขาแน่ๆ ถ้าเป็นแบบนี้ตีก็ได้ช่วยพาวเขาแล้วไม่ใช่เหรอครับ
คุณตี คุณจะทำแบบนั้นทำไมคุณไม่บอกฉันก่อนล่ะ
ถ้าบอกบอสก่อนมันก็ไม่สมจริงสิครับ
ฉันต้องขอโทษคุณด้วยนะ ที่เมื่อกี้ฉันเข้าใจคุณผิด แล้วก็แสดงกิริยาไม่ดีใส่คุณอะ
ไม่เป็นไรหรอกครับบอส ตีไม่โกรธบอสหรอกเรื่องแค่นี้เอง อีกอย่างตีรู้จักบอสดีว่าบอสเป็นคนยังไง
อืมการกระทำของคุณในวันนี้ประทับใจฉันมากเลยนะทำได้ดีมาก
บอสครับตีทำงานกับบอสมาตั้งหลายปีตีก็ต้องเรียนรู้อะไรดีๆจากบอสบ้างสิครับ
พูดได้ดีไม่เสียแรงทำงานกับฉันมาตั้งหลายปีเรียนรู้ได้ดีมาก
ขอบคุณครับบอส
เออ เมื่อกี้ฉันให้เงินรางวัลกับคุณพาไปหมดแล้ว อย่างนี้เท่ากับว่าคุณทำงานฟรีอะสิ
ไม่เป็นไรหรอกครับบอสแค่ตีได้ช่วยพาวอ่ะตีก็ดีใจแล้วครับ
ไม่ได้ ฉันจะทำแบบนี้กับคนดีๆอย่างคุณได้ยังไง มาเดี๋ยวฉันให้เงินรางวัลกับคุณใหม่
ไม่ต้องครับบอสไม่ต้อง
รับไปเถอะ
ขอบคุณนะครับบอส
หยุดพูดมากได้ละ รีบกลับไปทำงานของตัวเองได้ละ
ครับบอสงั้นตีขอตัวก่อนนะครับ